ทุกคนคะ คุณเคยได้ยินตัวตนที่สูงกว่าหรือตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันหมายถึงอะไร ตัวตนที่สูงกว่าเรียกอีกอย่างว่าตัวตนเหนือโลกหรือปุรสะในภาษาสันสกฤต มันถือกันว่าตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะทุกคน และเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกจักรวาล โดยบางคนโยคีพยายามรวมตัวตนที่ต่ำกว่าอัตตาและตัวตนที่สูงกว่าเข้าด้วยกันผ่านการปฏิบัติทางจิตวิญญาณค่ะ และสร้างความสมดุลและความเป็นหนึ่งเดียว ภายในตัวตนที่สูงกว่าคืออะไร ตัวตนที่สูงกว่านั้นอยู่เหนือข้อจำกัดทางร่างกายและจิตใจที่ผูกมัดเราไว้ค่ะ ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมไปสู่จิตสำนึกของจักรวาล ตัวตนนี้เป็นรูปธรรมแท้จริงของตัวเราเองไม่ถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดของโลกทางกายภาพ หรือความปรารถนาของอัตตา แง่มุมนี้ของตัวตนของเราไม่ได้รับอิทธิพลจากความกลัว หรือความปรารถนาในแต่ละวันของเรา แต่ยังคงอยู่เสมอ โดยมอบคลังความรู้ที่รู้เส้นทางและจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของเราค่ะทุกคนในประเพณีทางจิตวิญญาณหลายๆประเพณี ตัวตนที่สูงกว่านั้นถูกมองว่าเป็นสายสัมพันธ์โดยตรงระหว่างเรากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยให้คำแนะนำและความรู้แจ้งที่สอดคล้องกับความดีที่ยิ่งใหญ่กว่าของเราทุกคน โดยการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าของเรา เราจะเข้าถึงแหล่งที่มาของความคิด สร้างสรรค์และความเข้าใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด เข้าถึงความรู้ที่สะสมมาหลายชั่วอายุคน และบางทีอาจรวมถึงความทรงจำสากลส่วนรวมด้วยค่ะทุกคน โยคะสามารถให้ความตระหนักรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ และพัฒนาส่วนต่างๆของตัวตนรวมถึงตัวตนที่สูงกว่าผ่านอาสนะสมาธิและปราณยาม อธิบายเกี่ยวตัวตนที่สูงกว่าในโยคะ ในโยคะการตระหนักถึงตัวตนที่สูงกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปลดปล่อยทางจิตวิญญาณค่ะทุกคน การตระหนักถึงสิ่งนี้สามารถได้รับผ่านการปฏิบัติทางจิตวิญญาณและวินัย ตัวตนที่สูงกว่าเป็นส่วนหนึ่งของบุคคลที่เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานที่สูงกว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อเฉพาะบุคคล ตัวตนที่สูงกว่าคือสถานะของจิตสำนึกที่สามารถเข้าถึงผ่านการทำสมาธิและการทบทวนตนเอง ซึ่งมันจะส่งเสริมการตระหนักรู้และการยอมรับในตนเองที่มากขึ้น ปรัชญาโยคะมองว่าแก่นแท้ของแต่ละคนนั้นสมบูรณ์แบบ แต่มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยให้ตระหนักรู้ถึงรูปแบบหรือความคิดเชิงลบที่อาจไม่เป็นประโยชน์ต่อจุดประสงค์ที่สูงกว่าของบุคคลนั้นค่ะทุกคน และตรงกันข้ามกับตัวตนที่สูงกว่าก็คืออัตตา ซึ่งมันมุ่งเน้นไปที่ความผูกพันทางโลก และความต้องการที่เน้นตนเองเป็นหลัก ในช่วงเวลาแห่งความเครียดและความไม่แน่นอนเหล่านี้ ธาตุต่างๆของคุณอาจไม่สมดุล พยายามอย่าเครียดกับทุกคำถาม แต่ให้ตอบตามสัญชาตญาณของคุณ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะทุกคน คุณรู้จักตัวเองดีกว่าใครๆ ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณคืออะไร ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณมีมากกว่ารูปร่างทางกายภาพที่คุณรู้จักเป็นอย่างดี นั่นคือตัวคุณในรูปแบบของจิตวิญญาณที่ไร้ขีดจำกัดและนิรันดร์ค่ะทุกคน มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณที่กระตุ้นด้วยแรงบันดาลใจ ชี้นำด้วยสัญชาตญาณ และสอนผ่านความเข้าใจค่ะ ด้วยเจตนา ความปรารถนา และความลับของคุณ เป็นที่รู้จักกันดีในตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ แต่โอกาสที่คุณจะมีบทสนทนา มีการสนทนากับสิ่งเหล่านี้มันมีน้อยมาก เพราะว่าสัญชาตญาณและแรงบันดาลใจที่มีประโยชน์อย่างเหลือเชื่อเหล่านี้มันอาจจะกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของคุณได้มากขึ้น หากคุณยอมให้การสื่อสารนี้เติบโตค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญก็คือ การเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณนั้น มันขัดแย้งกัน คุณเชื่อมโยงอยู่เสมอ มันเป็นมากกว่าการเชื่อมโยง มันคือความสามัคคีค่ะ คุณไม่สามารถแยกตัวตนทางกายภาพของคุณออกจากจิตสำนึก ด้านพลังงานของคุณได้ แต่เนื่องจากเราอยู่ที่นี่ในสถานะทางกายภาพ จึงมีส่วนหนึ่งของเราที่รู้สึกถึงการแยกจากทุกสิ่ง รวมถึงตัวตนที่สูงขึ้นของคุณด้วย แต่ว่าในความเป็นจริงไม่มีการแยกจากกันค่ะทุกคน เพราะว่าตัวตนที่สูงกว่าของคุณไม่ใช่สิ่งที่แยกจากตัวคุณ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณ เมื่อผู้คนพูดถึงตัวตนที่สูงกว่าของพวกเขาพวกเขากำลังหมายถึงส่วนที่รู้หรือตื่นรู้ของพวกเขาเอง ความจริงที่ลึกล้ำที่สุดและความรู้ที่ซ่อนอยู่จะถูกเข้าถึงได้ผ่านตัวตนที่สูงกว่าของเราทุกคนค่ะทุกคน เพราะว่าผู้ที่รู้สึกเชื่อมโยงอย่างแน่นแฟ้นกับวิญญาณมักใช้คำว่า higher self เป็นคำสากล จากการเป็นผู้แสวงหาความจริงทางจิตวิญญาณมาเป็นเวลานานราวกับเป็นยุคสมัย คุณเคยพบตัวตนที่สูงกว่าของคุณหรือยังคะ เมื่อคุณขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำจากตัวตนที่สูงกว่าของคุณ คุณกำลังก้าวไปสู่การช่วยเหลือตนเองอย่างแท้จริงค่ะทุกคน นั่นคือการเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกของคุณ ตัวตนที่สูงกว่าคือส่วนหนึ่งของตัวคุณค่ะ ที่ไม่ได้รับบาดแผลจากการตัดสินหรืออคติ มันไม่ได้มองชีวิตผ่านตัวกรองสีขุ่นมัวที่ถูกปนเปื้อนด้วยประสบการณ์ในอดีต ความเจ็บปวด การปฏิเสธ การละทิ้ง และมันไม่ได้สะท้อนถึงความปรารถนา หรือความคาดหวังของคุณ แม้ว่าตัวตนที่สูงกว่าของคุณจะสามารถช่วยเหลือคุณได้โดยการเปิดทาง เพื่อให้คุณบรรลุความฝันได้เร็วขึ้นหรือง่ายขึ้น ตัวตนที่สูงกว่าคือตัวคุณ ส่วนที่ดีที่สุดของคุณมันคือตัวคุณเองในระดับที่บริสุทธิ์ที่สุด ตัวตนที่สูงกว่าของคุณนั้น คุ้มค่าที่จะทำความรู้จัก และใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกัน สิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณคือ มันเป็นเพื่อนสนิทของคุณจริงๆค่ะ เธอหรือเขาจะไม่ถูกทอดทิ้งคุณโดยเลือกที่จะออกไปเที่ยวกับคนอื่นๆ และตัวตนที่สูงกว่าของคุณจะไม่แสดงความหยิ่งยโสหรือมีอำนาจสูงสุด แม้ว่าในความคิดของหลายๆคนมันมีสิทธินั้นเพราะความรู้ของความตระหนักรู้ที่มันมี การกระทำที่รู้ทุกอย่างเป็นการเอาแต่ใจตัวเอง โชคดีที่เราไม่มีตัวตนที่สูงกว่า เพราะว่าตัวตนที่สูงกว่าเป็นแง่มุมแห่งความรักและความรู้ของจิตวิญญาณของคุณ ตัวตนที่สูงกว่าเป็นแหล่งภายในที่คุณสามารถหันไปหาได้ทุกครั้งที่คุณต้องการข้อมูลค่ะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการปลอบโยน และเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการความรัก การค้นหาความจริงส่วนตัวของคุณ ผู้แสวงหามักจะเริ่มต้นการเดินทางทางจิตวิญญาณค่ะทุกคน นอกตัวของพวกเขาด้วยการอ่านหนังสือค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เรียน เรียนกับครูบาอาจารย์ หรืออ่านหนังสือเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ ที่เรามีแหล่งข้อมูลมากมายให้หันไปพึ่ง แต่เมื่อใดก็ตามที่เราหันไปพึ่งแหล่งข้อมูลภายนอก จงรู้ไว้นะคะ คุณจะได้ลิ้มรสความจริงของผู้อื่น ซึ่งอาจมีรสหวานขมเปรี้ยวหรืออย่างอื่น เพราะว่าทุกคนต่างมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน แต่ว่าความจริงของคนอื่นเหมาะกับคุณหรือไม่ บางทีอาจเป็นเพียงส่วนเล็กๆ หรือส่วนใหญ่ หรือบางครั้งก็ไม่เหมาะกับคุณเลย เพราะว่าความจริงของบางคนนั้นตรงกันข้ามกับความจริงของคุณค่ะ สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เป็นความจริง แต่ว่ามันเป็นความจริงสำหรับพวกเขา เราจะรับรู้ได้โดยสัญชาตญาณของเรานะทุกคนว่าความจริงนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องโกหกสำหรับคุณหรือไม่ หรือมีวิธีความสัมพันธ์กับตัวตนภายในทำงานกับคุณอย่างไร ตัวตนที่สูงกว่าสามารถช่วยละทิ้งความจริงที่คุณเคยถือเอาไว้ค่ะ ซึ่งมันไม่เป็นประโยชน์ต่อเราอีกต่อไป การเติบโตทางจิตวิญญาณมักเกี่ยวข้องกับการละทิ้งความเชื่อเก่าๆที่ไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไปนั่นเองค่ะทุกคน และคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมตัวตนที่สูงกว่าของคุณจึงยอมให้คุณถูกชักจูงไปในเส้นทางที่คลุมเครือและไร้ความจริง นี่คือข้อตกลงค่ะทุกคน การรู้บางสิ่งบางอย่างแท้จริงมักเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผิดพลาด การเลี้ยวผิดทางและเลือกเส้นทางอื่น สักพักคุณอาจจะเปิดหูเปิดตา บางครั้งเราอาจจะค้นพบสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ก็ต่อเมื่อมีสิ่งของที่ท้ายที่สุดแล้วไม่มีค่าสำหรับเรา ตัวตนที่สูงกว่าเข้าใจเรื่องนี้และจะสงบสติอารมณ์ ในขณะที่คุณกำลังคิดหาทางออกด้วยตัวเอง ตัวตนที่สูงกว่าไม่เอาใจใส่และอดทนมากในลักษณะนี้ค่ะทุกคน หลังจากลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้งคุณอาจเริ่มเบื่อหน่ายกับการลองผิดลองถูก ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ค่ะ เพราะว่าการหยุดพักอาจช่วยเยียวยาจิตใจได้ แต่ครูทาร่าอยากจะบอกคุณว่า หากคุณยึดติดกับสิ่งเดิมๆนานเกินไปตลอดการเดินทางทางจิตวิญญาณ คุณอาจจะรู้สึกติดขัด หรือว่าเราทุกคนต่างรู้จักความรู้สึกที่ว่าเรามาถึงทางแยก ความกลัวทำให้เราก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ หรือไม่ก็ความไม่รู้จะขวางกั้นเราไว้ นี่คือช่วงเวลาที่เราจะต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับตัวตนที่สูงกว่าของเราค่ะทุกคน เพื่อช่วยให้เราเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ถูกต้อง ไปทางไหนตัวตนที่สูงกว่าของคุณรู้ดี เพียงแค่ถามเท่านั้น แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า